สวัสดีครับอาจารย์ณรงค์ครับ
สวัสดีครับผมครับประเมศครับ
อาทิตย์ที่แล้วลาไปหนึ่งสัปดาห์เลยไม่ได้คุยกันเลยนะอาจารย์ กลับมาคุยกันวันนี้อาจารย์จะคุยเรื่องการเติบโตของเศรษฐกิจใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับก็จริงๆก็จะเน้นเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายประชารัฐนะครับ
ปีนี้ ฮะ อ่า
ตอนนี้ที่ว่าไปเน้นตรงนั้นเพราะว่าก็ตอนนี้ฟังดู หลายๆคลื่นจะพูดถึงความเติบโตทางเศรษฐกิจนะแต่ไปถือไว้นิดหนึ่งว่า
ฮะ
ถ้าคนที่ไม่อะไร ติดตามแล้วก็ไม่ถึงกับว่าเกรงใจรัฐบาลนะ
ครับ
เขาก็จะมักจะพูดถึงว่ามัน ที่ รัฐบาลประกาศโต 3.7 เนี่ยนะ
ฮะ
ดูจะเป็นไปได้ยาก
หมายถึงว่า
อันนี้เนี่ย
ปีหน้าใช่ไหมอาจารย์ที่ว่าจะโต 3.7% ปีนี้อ่าอ่า
ปีนี้ ครับ 59เนี่ย
ฮะฮะ
ว่าจะเป็นไปได้ยากนะ
ฮะ
แต่บางคนก็มองในแง่ดีว่ามันเป็นไปได้ตามรัฐบาลนะ
อืม ครับ
แต่ผมเองก็คิดเหมือนกันว่าคง ถ้าเป็นได้ก็ดีแต่ว่าคงจะยากอยู่
คงจะเหนื่อย มันมีปัจจัยอะไรที่อาจารย์ว่ายาก
ยากคืออย่างไรเอา ใหม่ๆนี้นะถ้าเราบอกว่าเศรษฐกิจมีอยู่สี่ขา
ฮะ ครับ
แล้วเราก็ตั้งพื้นฐานว่าถ้าการส่งออกเพิ่มได้ 5%
ฮะ
นะก็น่าจะทำให้ มันได้ 3.7 หรืออีกตัวหนึ่งถ้ากระตุ้นเศรษฐกิจผ่านฐานรากมันเกิดผล
ฮะ ฮะ
ก็น่าจะถึง 3.7 อะไรอย่างนี้นะ
ฮะ ฮะ
หรือถ้าเนี่ยนะบรรยากาศการลงทุนมันดีการท่องเที่ยวมันดี
ครับ
ก็น่าจะถึง 3.7 นะ
อืม
แต่3ตัวนี้นะ การส่งออกจะไปหวังว่าจะเพิ่ม
ฮะ
5% นะยากอยู่นะ
อืม
เพราะสถานการณ์ทางโลกมันยังไม่สงบ
ครับ
นะค่อนข้างจะขยายด้วยแล้วตอนนี้ก็รัสเซียก็หึ่มอยู่เยอรมันกับซาอุจะถล่มซาอุอยู่เนี่ยอะไรเงี้ยนะ
ฮะ อืม
เพราะฉะนั้นลักษณะ ทางการเมืองเนี่ยมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อการที่จะทำให้เราค้าขายได้สะดวกนะ
ครับ
ทางอเมริกาเองเนี่ยนะก็ QE ก็ปั๊มแล้วปั๊มอีกนะมันก็ไม่ค่อยเกิดผลนะ
อืม อืม
ในทางลาตินอเมริกาตอนนี้ก็เกิดโรคระบาดซิก้าขึ้นมาอีกนะคนก็
อืม
เดินทางท่องเที่ยวก็กลัวๆกันไปอยู่นะ
ครับ
มันหลายๆอย่างปัจจัยโดยรวม ของโลกเนี่ย มันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเกิดการค้าขายโดยสะดวก
อืม ครับ
ตอนนี้มาเรื่องการลงทุนเราก็หวังว่าถ้าเราบอก 3.7 แล้วนักลงทุนจะมามากขึ้นเลยนะ จริงๆแล้วการลงทุนเนี่ยแค่ 3% อะไรเขาก็เกรงๆนะว่าไปนะ
อืม
และที่สำคัญที่สุดนะ สถานการณ์บ้านเมืองบ้านเราเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่เกิดบุ้มขึ้นมาในอินโดนีเซียนะ
ฮะ
มันข่าวก็ไม่ค่อยดีครับ
อืม
คือเราก็ไม่ได้หวังว่ามันจะเกิดในเมืองไทยหรือไปคาดว่าจะเกิดขึ้นนะ
ฮะ ครับ
แต่มัน มีสิ่งน่าสังเกตนะ
ฮะ
ว่า ถ้ามันเกิดขึ้นที่อินโดนีเซีย
อืม
นะเมืองไทยมันจะกลายที่พักกลายเป็นที่พัก
อืม
กลายเป็นซุ่มซ่อน
คือเป็นผลสะเทือนจากการที่เกิดเหตุในประเทศเพื่อนบ้านเรา เราก็จะได้รับผลสะเทือนตรงนี้ไปด้วย
มันหนักกว่านั้นครับมันเชื่อมโยงกันนะ
อ่า
คือคล้ายๆเขาจะใช้ที่เมืองไทยเป็นที่ซุ่มซ่อนนะครับ
อืมอืม ฮะ
ก็ดีในแง่ที่ว่าซุ่มซ่อนเฉยๆอย่าไปทำอะไรบ้านเราอะนะ
ฮะ
เราไปทำที่อื่นอะไรเงี้ยนะ
ฮะ
มันก็อาจจะไม่มีอะไรมากแต่ว่ามันไม่มีหลักประกัน
ฮะ
คนก็ยังกลัวอย่างนี้อยู่นะเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่อง
อืมอืม
เศรษฐกิจของเรามันมีปัญหาการเมืองปัญหาความไม่สงบมันเขย่าอยู่
ครับ
แม้แต่การท่องเที่ยวเองเนี่ยนะถ้าไปดูจริงๆเนี่ยการท่องเที่ยวหลักก็เป็นจีนนะ
ครับ
แต่จีนเนี่ยโอ้โห
ปีนี้จีนก็แย่เหมือนกันนะอาจารย์
ลงมาถึงเนี่ยรถจีนร้านค้าก็ร้านค้าจีนที่พักก็ที่พักจีน
อ่า อ่า
นะแล้วเราประกอบกับว่าบ้านเราไม่มีกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการส่งเงินออก
อืม
เพราะการท่องเที่ยวจีนในส่วนหนึ่งเงินมันอยู่ที่ประเทศอยู่ที่ธุรกิจจีนนะว่านี่นะ
ฮะ ฮะ
แล้วก็ส่งกลับ
ฮะ
นะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถคาดตัวเลขว่ามันจะได้รายได้ตามที่จำนวนคนเข้ามา
อืม
เพราะเป็นตัวรั่วตัวนี้นะ เวลาเราคำนวณเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความไม่สมบูรณ์อย่างนี้ดีกว่านะ
อืมฮะ
ไม่สมบูรณ์ในการที่เราคาดนะ
ฮะ
มันก็เลยทำให้มีความยากลำบากที่บอกถึง 3.7 นะเพราะฉะนั้นเรามองตรงนี้เนี่ยเอาแค่
อ่า
2.5 หรือ 3 ที่ผมก็ดีแล้วนะ
ครับ
ถ้าได้นะแต่นี้กลับมาตัวหลักก็ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามากระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนะที่จะช่วยเยอะ
ครับ อืม
แล้วก็บอกว่าเราจะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายประชารัฐนะ
ฮะ
นี่คือผมเพิ่งกลับจากใต้นะเดี๋ยววันจันทร์นี้ก็ไปอีก
ครับ เป็นไงครับ
คือเมื่อวันที่แล้ว2 วันที่แล้วเนี่ยผมประชุมกับเครือข่ายประชาชน
ฮะ
ที่อยู่ในกระบวนการขับเคลื่อนของสสสนะ
ฮะ
กระบวนการขับเคลื่อนของสภาองค์กรชุมชนอะไรเหล่านี้นะ ซ่งองค์กรเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเป้าหมายของท่านสมคิดเขาอะเนาะ
อืมึ ครับ
จะใช้เป็นพันธมิตรใกล้ชิดขับเคลื่อนนโยบายฐานรากอะไรว่าไปเลย
ฮะ
แล้วก็ ไปอิงอะไร หลักการของ ก็ถูกต้องเลยนะ ของหมอประเวศของเครือข่ายสสอะไรตามแต่ คราวนี้พอเราลงไปดูความเป็นจริง ปรากฏว่า กลไก มันจะเรียกกลไกหลักหรือเปล่าแต่ว่าคนที่ รองนายกหวังที่จะให้เป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ยนะ
ฮะ
คือเครือข่ายประชาชน ในสสเครือข่ายประชาชนในสภาองค์กรชุมชน
ครับ
อะไรต่างๆนะ เขา พูดตรงนะ เขามีทัศนะไม่ค่อยดีรัฐบาล
อืม
ในเรื่องประชารัฐนะ
ฮะ ยังไงครับเขา
เพราะว่านี่เขาจะเชิญผมไปทางใต้เนี่ย
ครับ
ไปคุยว่าตกลงมันประชารัฐหรือธนารัฐ
ธนารัฐธนาที่แปลว่าเงิน
รัฐของเงินรัฐเงินรัฐทุนนะครับ
อ่าอ่าอ่าครับ
ตกลงประชารัฐหรือธนารัฐอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เพราะว่าภาพมันออกมามันไม่ค่อยมีส่วนร่วมจากประชาชนเลย
มีแต่พวกนักธุรกิจใหญ่ๆ
อะไรอย่างนั้นนะครับ
อ่าครับ
เขาก็ตั้งโจทย์ว่าอาจารย์ต้องลงมันประชารัฐธนารัฐ
อ่า
ช่วยไปบรรยายกันหน่อย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แล้วพอไปดูการขับเคลื่อนนะในด้านแรงงานก็ตามด้านชาวบ้านก็ตามเนี่ย 3-4 เดือนที่ผ่านมา กระบวนการขับเคลื่อนต่างๆที่ใช้ทุนสสนะ
ฮะ
มันเบิกเงินไปได้ครับ
อืม
นะเขาก็เซ็งกันไปตอนนี้นะ
ครับ
ผมไปชุมนุมก็มาว่าโอ้ย เจ้าหน้าที่โครงการบางคนก็2 เดือนแล้วไม่ได้เงินเดือนอะไรแบบ
ครับ
ชอบเงินไม่ออกอะไรเงี้ยนะ ซึ่งพอไปดูตรงนี้นะ มันเป็นนอกเรื่องนี้สิ ดูตรงนี้ปั๊บเนี่ยก็ไปถึงนอกเรื่องนะว่า นโยบายต่อสสของรัฐบาล มันก็แปลกนะ
ฮะ
แปลกตรงที่ว่า อำนาจส่วนหนึ่งของรัฐนะ ก็เข้าไปจัดการสสนะ
อืม
แต่อีกส่วนหนึ่งก็บอกต้องการใช้สสเป็นพันธมิตรประชารัฐขับเคลื่อนประชารัฐ
ฮะ อืม
เอ๊ะ มันยังไงล่ะ
แต่ทำให้พันธมิตรนี่ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงเท่าไหร่นะเคลื่อน
คือมันตกลงถ้ามองอย่างนี้นะ
<laughs> ฮะ อ่า
มันสามารถวิเคราะห์ได้ว่า อำนาจรัฐตอนนี้มันคือเราสองซีกหรือเปล่า
อืม
ทำไม มันตุปัดตุเป๋อะ
ฮะ
นะเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยถ้า พระประเมศตามมานะ
ครับ
เห็นท่านสมคิดท่านก็ออกมา ในพัฒนาองค์กรชุมชนนี่นะ
ฮะ
ต้องใช้การขับเคลื่อนสภาองค์กรชุมชนทำการเคลื่อนไหวประชารัฐอย่างจริงจังอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ
อืม ฮะ
คือเครือข่ายเหล่านี้ เป็นเครือข่ายที่เป็นพันธมิตรกับสสเท่านั้นเลย
ครับ
แล้วเขาก็ตั้งโจทย์อ่ะ แล้วเอาทำไมจะใช้พวกเราขับเคลื่อนประชารัฐ แล้วทำไม ถึงได้เกิดปัญหานี้ขึ้นมา
อืม
แล้วเงินทองที่พวกองค์กร NGO กับเพื่อประชารัฐต่างๆเบิกเข้าจ่ายกันจากงบตรงนี้นะ
ครับ
มันก็ติดขัดกันอยู่เนี่ย แล้วก็ทำให้เกิดการหงุดหงิดมีการประชุมว่าอย่างนี้เราจะทำหนังสือประท้วงรัฐบาลหรือต่อเลย
อืม
มันก็ยังมีการเคลื่อนไหวตรงนี้อยู่
อืม
มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าตกลงนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากผ่านประชารัฐเนี่ยนะ
อ่า
มันจะไปได้
เอ๊ะอาจารย์ถ้าแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นเรื่องว่าต่างคนก็ต่างทำหรือเปล่าว่าท่านสมคิดก็เคลื่อนไปแต่ว่าไอ้หน่วยจะตรวจสอบสสสก็ทำไปไม่ได้มาคุยกันว่าภาพรวมเป้าหมายในการขับเคลื่อนของรัฐยุทธศาสตร์ใหญ่เนี่ยมันคืออะไรยังไงตรงนี้ไหมอาจารย์
มันเรื่องจริงนะเรื่องที่พระเมธพูดเรื่องจริง
ฮะ
ผมคิดเหมือนคุณนั่นแหละ
ฮะ
ผมมีความรู้สึกว่าอำนาจรัฐมันเป็นสองซีกนะ
อืม
มันไม่ได้มีเอกภาพจริงเอาจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
ฮะ
เพราะนั้นผมนี่ก็รู้จักมักคุ้นนะกับ อะไรล่ะผู้บริหารสสเรื่องกรรมการผู้ทรงวุฒิเลยผมรู้จักเขาอยู่นะ
ครับ
เพราะ เขากับบางคนเนี่ยเคยมาขอร้องผมด้วยซ้ำไปนะ อาจารย์ เรามาขับเคลื่อนประชารัฐด้วยกันกับรัฐบาลเนาะสสจะทำเรื่องนี้ พอสักพักไม่ เดินต่อมา
อืม
โดนกันแล้วเป็นแถวอ้าว
อืม
ผมถามว่าจะผมร่วมยังไงคุณก็โดนอยู่อย่างนี้เราผมจะช่วยอะไร
อืม
ก็บอกก็งงๆอยู่เนี่ยนะก็เนี่ยก็ถามผมอาจารย์ให้ผมไปทำอะไรผมก็พยายามน่าจะไปคุยกับผู้มีอำนาจคนนั้นคนนี้ดูเขาจะ ค่อนข้างจะแฟร์อยู่นะ อ้าวพอเช็คไปเช็คมา ไอ้คนที่ผมคิดว่าเขาพอจะคุยสสรู้เรื่องเนี่ย
ฮะ
เขานั่นแหละที่เป็นคนจี้สสลงไปอ้าว
อืม
ไอ้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไปฟังท่านสมคิดเนี่ยผมก็ถามนะ
ฮะ
ถามว่า ก็ท่านสมคิดดูเหมือนว่าจะชู
เออ
การขับเคลื่อนผ่านสสไม่ใช่
ฮะ ฮะ
ทำไมเขาไม่พูดจาว่ากล่าวกันว่ามันจะเอายังไงอ่ะ ทางนี้ก็งงๆนะ
อืม
ก็นั่นแหละสิ จะเป็นยังไงไปอย่างเงี้ยนะสรุปทั้งหมดเลยนะ มันไม่มีเอกภาพหรอกครับการขับเคลื่อนประชารัฐอ่ะ
ครับ อืม
ดังนั้นการขับเคลื่อนภาคประชารัฐผ่านภาคประชาชนจริงๆผมไม่ค่อยมั่นใจครับ
ฮะ
ว่ามันเป็นจริง
คือโด
นะ
ยหลักการโดยแนวคิดนี่ฟังแล้วก็แหมดูมีความหวังนะอาจารย์แต่พอมาดูในแง่ของรายละเอียด
ใช่
แต่ละจุดแต่ละจุดอย่างที่อาจารย์ว่ามาจากพื้นที่เขาสะท้อนมานี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องรัฐบาลก็จะต้องเอาไปปรับไปแก้ไม่งั้นเดี๋ยวจะมันจะไม่ได้ผลตามที่ต้องการ
ถูกต้องนะ
ฮะ
นี่ผมพูด ประชารัฐ ที่ดูเน้นชุมชนชนบทนะ
ครับ
ชุมชนต่างจังหวัดนะ
ฮะ
<coughs> ทีนี้ รากแก้วรากหญ้าอีกส่วนหนึ่งก็คือแรงงานนะ
ฮะ ครับ
ผมก็ พยายามเสนอนะ
ฮะเสนอว่าอะไรครับ
เรื่องธนาคารแรงงานที่ว่าเนี่ย
อ๋อครับพูดกันมานานแล้วนะอาจารย์ตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นน่ะ
ก็นี้เขาก็มีนายทหารท่านหนึ่งขอโทษไม่อยากเอ่ยชื่อนะ
ครับ
เขาก็มากระซิบผมว่าอาจารย์ ออกอากาศงวดนี้นะ
ฮะ
ขอร้องอาจารย์อย่าพูดเรื่องธนาคารแรงงานนะ
อ้าว
ว่าอ้าวทำไมอ่ะ ก็นี่มันเป็นฐานรากนะ
อืม
มันน่าจะเป็นกระบวนการประชารัฐไม่ใช่เหรอ
ฮะ
กระตุ้นเศรษฐกิจนะเนี่ย เอาเงินของเขามาให้เขาเนี่ยนะ
อืม
เขาบอกว่า ท่าน นายกตู่เนี่ย ได้อ่านโครงการอาจารย์มาตั้งแต่ก่อนเป็นนายกแล้ว
อืม
บอกงั้นเหรอโอ้ดีใจมากเลยนะท่านเป็นโครงการก่อนเนี่ย แต่อาจารย์นะ มันเคลื่อนไม่ออกหรอกเอาทำไมอ่ะก็นายกสนใจเรื่องเคลื่อนไม่ออกทำไมอ่ะ ก็ว่า ธนาคารพาณิชย์ไม่ยอมให้เกิด
อ๋อ
เพราะฉะนั้น ท่านนายกก็เลย เคลื่อนไม่ออกอ้าว
อืม
ตกลงประชารัฐหรือธนารัฐอ่ะตกลง
อืม
นี่นะไอ้นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาบอกผมนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าที่เขาบอกผมนั้นมันมีข้อเท็จจริงขนาดไหน
อืม
แต่เขาเป็นนายทหารนะเราก็ต้องฟังเขาว่า
ฮะ
มันน่าจะใช่อะนะ
ฟังไว้หูหนึ่งก่อนอาจารย์ฟังไว้หูหนึ่งก่อน
ใช่นะแต่ผมก็ในทัศนะส่วนตัวผมนะ
<laughs> ครับ
ผมก็เชื่อมั่นในบิ๊กตู่ว่าเขามีความจริงใจนะ
ฮะ
แต่ผมก็รู้สึกนะว่า ในอำนาจรัฐรอบๆข้างบิ๊กตู่เนี่ย
อืม
เอ๊ะมันดูเหมือนเป็นสองซีกสองฝ่ายอยู่นะ
อืม
แต่เนี่ยถ้าเราดูจากการขับเคลื่อนประชารัฐเนี่ยก็เห็นชัดเจนนะสองซีกสองฝ่าย
ครับ
ดูจากโครงการของผมเนี่ยที่เสนอไปนะขนาดว่ามันได้ผ่าน บรรจุอยู่ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับเดิมนะ
ฮะ
แล้วผมไปเสนอในสปชเนี่ยนะก็ผ่านสปชนะ
อืม
แล้วก็ถูกบรรจุไว้เป็นการขับเคลื่อนของสปทนะ
ครับ
แต่พอฟังนี้อ้าว รู้อีกแล้ว
อืม
เอ๊ะตกลง ก็โจทย์เราย้อนกลับไปว่า เมื่อเราอยาก กระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก ผ่านนโยบายประชารัฐ
ฮะ
นะรัฐอยากร่วมมือกับภาคประชาชน
ฮะ
ในการสร้างฐานเศรษฐกิจเนี่ย และรูปธรรมมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อืม
ก็มีคุณหมอท่านหนึ่งที่อยู่ใกล้ชิดกับรัฐ ผมก็ถามท่านเรื่องนี้ ท่านก็บอกว่าอาจารย์ใจเย็น เราจะมีการ จัดคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งนะ
อืม
ที่มีส่วนร่วมจากภาคประชาชน
ครับ
ผมว่าคุณหมอครับ คำว่าประชารัฐเนี่ย
ฮะ
ผมไม่เกี่ยวหรอกครับว่ามีรัฐบาล มีทุนเอกชน มีประชาชนนะผมไม่เกี่ยงนะ
ฮะ
มันก็เราก็อยู่ในรัฐบาลด้วยกันอยู่ในประเทศไทยด้วยกัน
ครับ
อยู่ในรัฐ
อ่า
เดียวกันในสเตทเดียวกันนะ
ช่วยกัน อ่า
แต่ถามว่า ทำไม ในองค์กรหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะของประชารัฐนะ ทำไมประกอบด้วยคนสามส่วนล่ะ
อืม
คนของรัฐบาล คนของธุรกิจนะคนของภาคประชาชนเนี่ย
ฮะ
มันจะได้คุยกันรู้เรื่องรู้ราวในโต๊ะหนึ่งถูกไหม
อืม คือข้อมูลมันจะได้ครอบคลุมทุกมิติ
ก็ใช่ไง
อืม
ทำไมบอกว่าภาคประชาชนอีกซีกหนึ่ง ธุรกิจอีกซีกหนึ่งเนี่ย เอ๊ะแล้วมันจะเป็นประชารัฐได้หรอ
อ่า
ตรงนี้ครับที่ผมมีส่วนการขับประชารัฐเนี่ย มันออกจากเป็นเพี้ยนแปลงๆนะ
เป็นเพราะอาจารย์เขาไม่ตกผลึกจริงๆหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือมันเลยออกมาเป็นแบบนี้
คือ ถ้าเป็นความรู้สึกของคนในซีกที่ทำงานพัฒนาองค์กรเอกชนนะ
ฮะ
เขาจะพูดสร้างภาพนะ
อืม
แต่ผมเนี่ย ผมก็ อะไรอ่ะก็ต้องพูดกันต้อง ด้านหนึ่งผมก็ฟังสมคิดแหละว่า
ฮะ
เขาก็เป็นคนที่รู้จักนักคุณหมอประเวศนะ
ฮะ
แล้วก็เขาก็เคยทำงานกับพรรคไทยรักไทยมา
อืม
แล้วก็เห็นอยู่ว่าการ ยุบไทยรักไทยนั้นการสร้างฐานเสียงอะไรนะก็ต้องอาศัย
อืม
ฐานเหล่านี้
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นก็ เขาน่าจะคิดอย่างนั้นแหละ
ฮะคือก็คงอยากทำจริงๆนั่นแหละเพราะว่ามันถ้าเศรษฐกิจฐานรากมันดีแล้วประเทศภาพรวมเศรษฐกิจภาพรวมก็โตมันก็เป็นผลงานท่านรองสมคิดด้วยเพียงแต่ว่า
แต่ภาพที่มัน
อาจจะไม่เข้าใจไอ้เรื่องกลไกอะไรพวกนี้หรือเปล่าอาจารย์มันเลยติดขัดแบบนี้
ผมมองเป็นเศรษฐศาสตร์การเมืองนะ
ฮะ
ผมถามอำนาจรัฐปัจจุบัน
อืม
มันมีคนส่วนไหนมีอำนาจอยู่บ้าง
อืม
นะ
ฮะ
ข้อสรุปของผมเนี่ย
ครับ
หนึ่งฐานแน่นอน
ครับ
แต่สองคือทุนใหญ่ครับ
ฮะอืม
นะ เมื่อสองคือทุนใหญ่เนี่ยถามว่า สมคิดเนี่ยนะ กล้าที่จะใช้เล่นทุนใหญ่ไหม
อืม
นะโอเคสมคิดชูฐานราก
ฮะ
นะแต่ถ้าสมมุติว่าอะไรก็ตาม ที่เกี่ยวกับฐานรากนั้นเนี่ย มันพบกับผลประโยชน์ทุนใหญ่ สมคิดจะกล้าไหมล่ะ
อืม
นะ
ครับ
นโยบายอีกตัวหนึ่งที่สมคิดคิดว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเลยนะ
ครับ
ก็คือ ให้เช่าที่ดิน99 ปีไง
โอ้อันนี้เสียงอื้ออึงเลยนะอาจารย์นะ
โอ้
อ่า
ฐานรากชักจะไปไม่รอด
อ่า
หากินทางลัดดีกว่า
อาจารย์ครับเราเหลือเวลาอีก1 นาทีอาจารย์จะได้สรุปประเด็นนะฮะ
ผมอยากจะบอกเลยนะ
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่ผมรู้จักนะเช่นด็อกเตอร์ที่เป็นต้นนะ
ฮะ ฮะ
เขาออกมาเคลื่อนไหว กับคนระดับสูงของข้างบนเนี่ยเป็นที่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับเรื่องนี้
อืม ครับ
นะและผมก็อยู่ในกระบวนการนี้ด้วย
ฮะ
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ฐานรากก็ไปไม่ได้
ครับ
แล้วคิดจะเอาทุนรัฐแบบมาเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยกันนะ
ฮะ
ถามว่าแล้วมันจะโต30ได้เหรอ
อืม
เนี่ยก็สรุป
เหนื่อยกันนะฮะ
นะครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ครับพบกันวันศุกร์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ